สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นเรื่องของดาวศุกร์ย้ายจากราศีกันมาที่ราศีตุลนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาจนถึงที่ สิบหก ตุลาคม ทีเนี้ย ของราศีตุลเนี่ย ดาวศุกร์คุณน่ะเป็นดาวเจ้าเรือนอะไร ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนตนุตัวตนของคุณเอง แล้วก็เป็นเรือนมรณะ ทีนี้ตนุ มากุมลัคนาคุณ ย้ายมาตรงเนี้ย ดาวศุกร์คุณก็ได้เกษตร แสดงว่าคุณน่ะจะมีความมั่นคง เกิดขึ้น อ่า หรือมีความเชื่อมั่นในตัวเองเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคน ก่อนหน้านี้สุขภาพร่างกายเรามีความแข็งแรงเกิดขึ้นไหม อ่า เป็นอะไรแบบเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะมีความแข็งแรงเกิดขึ้นก็ได้ หรือ เอ่อ ได้รับการรักษา มาเรื่อยๆ เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเหมือนกันใช่ไหมคะ มันก็อาจจะมีเรื่องบ้าง เอ่อ เรื่องของอะไรบ้างล่ะ มรณะ ก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเดินทางเกิดขึ้นกับตัวคุณ เกิดจากใคร บุคคลอื่นก็ได้ค่ะ หรือสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งทำให้คุณเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางเกิดขึ้น อย่างเช่น ถ้ามองตรงนี้ บางคนอาจจะต้องการลดความอ้วนก็ได้ หรือบางคน อืม อาจจะมีการเป็นศัลยกรรม เรื่องของอะไรล่ะ เสริมความงามก็ได้ เพราะเราสุขมันแทนเรื่องของสุข ความสวยความงามก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า เช่น บางคนอาจตาชั้นเดียว อาจจะทำให้ตาเป็นสองชั้นก็ได้ คือก็ต้องดูของแต่ละคนนะว่าเป็น เป็นในเรื่องอะไรนะคะ และถ้าในมุมลบเนี่ย มรณะเนี่ยมาถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัยด้วย ก็มองแล้วว่าก็เกิดจากบุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งทำให้ตัวคุณมีอุปสรรค เกิดขึ้นหรือไม่สบายก็ได้ แต่ถ้าเรามองในจุดนี้ ถ้าในเรื่องของการไม่สบายเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ก้น ก้นกบ มดลูก ต่อมลูกหมาก ก็ต้องไปดูนะคะ ว่าแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร แต่ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไร หรือไม่สบายเนี่ย คุณยังรักษาหายได้นะ เพราะอะไรอ่ะ อยู่ในเรือนสุข ก็ จะเป็นอาจจะเป็นไม่มาก เป็นนิดหน่อย ทานยาหายก็ได้นะคะ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะ ว่าเป็นเรื่องอะไรกัน แต่ที่นี่ทางโหราศาสตร์เนี่ย ดาวศุกร์เองอ่ะ เขาก็เปรียบเหมือนเป็นดาวทางการเงิน คือเป็นเงินสด แสดงเงินสดมาหาตัวคุณ คุณอาจจะมีเงินเข้ามาหาตัวคุณก็ได้ แล้วทีนี้ เอ่อ ก็เป็นดาวศุกร์เป็นเรือนมรณะใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีเงิน จากต่างประเทศ ก็ได้ หรือ เงินจากบุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งทำให้คุณ มีเงินเกิดขึ้น ทีเนี้ยเราก็ต้องดูด้วยว่าอย่างเงินต่างประเทศเนี่ย คุณก็ต้องมองว่าคุณมีธุรกิจต่างประเทศไหม มีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศไหมนะคะ อันนี้คือเรื่องการเงิน แต่อีกมุมนึงก็คือเรื่องของความรัก ทีนี้ความรักอ่ะน้ามองในเรื่องของ คนมีคู่ก่อน คนมีคู่เนี่ยบางทีเนี่ยดาวศุกร์คุณมีเป็นดาวเจริญมรณะอย่างเงี้ยมันอาจจะมีว่า มีความ เอ่อการงอนกัน การที่น้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้น หรือการหึงหวงกันเกิดขึ้นก็ได้ อันนี้คือคนมีคู่ แต่ถ้าเรามองในมุมโสดเนี่ย คุณจะเจอคนที่มีลักษณะคล้ายๆตัวคุณเอง หรือเป็นคนทางไกลก็ได้ เพราะที่บอกเป็นทางไกล เพราะว่ามีความเป็นดาวศุกร์มีความเป็นมรณะใช่ไหมคะ เป็นดาวเจริญมรณะ เป็นคนทางไกล พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แต่ที่นี่กรณีพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยนะบอกนี่ว่าคุณก็ ดูกันให้ดีๆนะ ว่าเขาเลิกของคนเลิกกับคนเก่าเขาหรือยัง จะได้มีปัญหาตามมา แล้วบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องความรักมันก็ได้ หรือเป็นคนที่มีโรคประจำตัวก็ได้ แล้วก็รวมถึงคนที่ กำพร้าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องของดาวศุกร์เนี่ยบอกว่าคนเนี้ย อาจจะไม่สวยก็ได้นะ หรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไร หรือเป็นคนที่ มี เรื่องการเงินเขาเนี่ย ก็ต้องดูด้วยว่า เป็นแบบไหน อ่าอันนี้คือให้ดูให้ดูตามหน้างานของแต่ละคนนะคนโสดอะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะมองว่าคุณต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันให้ดี ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่คุณใช้เวลาค่ะคุณจะได้รู้จักกันนานๆเนาะเพราะว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ย มันไม่ได้ใช้กันแค่ปีสองปีบางคนแต่งงานกันไปใช้กันสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเงี้ยก็ดูกันให้ดีๆศึกษาเรื่องของนิสัยใจคอกันให้ดีๆค่ะว่าเราจะรับ ยอมรับนิสัยของเขาบางเรื่องได้ไหม อะไรคือจะปรับเปลี่ยนกันได้ยังไงบ้างอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องของความรักนะ อ่ะงั้นก็ ก็ของราศีตุลก็มีแค่นี้นะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ